สวัสดีครับเพื่อนๆพบพ้อกันอีกนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้นะครับ เขามาทำการหาเห็ดอีกนะครับผมเพราะว่ามื้อนี้นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศแดดออกนะครับบรรยากาศดีเหลือเกินครับผม นะครับมื้อนี้ก็ได้เขามาลองหาอีกนะครับเพราะว่าผมคิดว่านะครับแดดออกนะครับ เห็ดเห็ดละโงกน่าจะออกนะครับผม หลังจากเมื่อวานที่หาไปได้หลายนะครับมื้อนี้เขามาหาอีกนะครับผม เมื่อวานนี้ได้หลายนะครับเห็ดละโงกออกหลายนะครับ มื้อนี้แดดแดดแน่นะครับแดดแดดผมว่าเห็ดละโงกน่าจะออกนะครับผม นะครับออกหลายแทนแน่นอนนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ กำลังเขามาสดสดร้อนๆนะครับนี่เขามาหานะครับ ยังบ่ทันใดนะครับผม นะครับเอาเป็นว่า พอเฮ็ดนะครับพอเฮ็ดเจอเฮ็ดนะครับผมเดี๋ยวจะคอยเออเอานะครับให้เบิ่งกันนะครับผมว่า มื้อนี้สิได้หลายส่ำใดนะครับผม คอยติดตามชมไปด้วยกันไป นี่ครับขาวๆนี่นะครับน่าจะเป็นเชื้อของเห็ดนะครับแต่ว่าเห็ดยังบ่ทันออกนะครับผม นี่นะครับ อาจจะเป็นเชื้อเห็ดนะครับนี่ นี่นะครับเป็นเชื้อเห็ดขึ้นเต็มเลยนะครับผม มาอีกแล้วครับผม โอ้ยนะครับผม เข้ามามื้อนี้นะครับ เดี๋ยวอยากให้พี่น้องพออยากให้พี่น้องเห็นนำกันเด้ครับนี่ครับเบิ่งเลยครับนี่ ว่าหมานขนาดไหนนะครับนี่ นี่ครับเป็นเห็ดปวกนะครับนี่เห็ดปวกครับผมเออ นี่ครับเห็ดปวกครับนี่ นี่ครับเต็มเลยครับบ้านเลยนะครับผม นี่ครับ เห็ดปวกครับนี่ นี่ครับความหมานนะครับไม่ปานีใคร นะครับเห็ดปวก ตาสะอ่อนครับผม นี่ครับผม นี่ครับเก็บบ่เบิดง่ายหรอกครับผมนั่งเก็บก่อนนั่งเก็บไปเรื่อยๆก่อนครับผม เออนะครับเป็นตาสะอ่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลาย เก็บบ่เบิดง่ายครับผมเดี๋ยวนั่งเก็บก่อนนะครับผมผม เสียมงัดเอาเลยนะครับนี่ เออ นี่ครับ สวยนะครับ ครับ นี่ครับยาวเลยครับมีแต่ดอกแบบ บ้านๆเลยนะครับผมถ้าเขามาประมาณ มือเสาเนาะ ถ้าเขามามือเสานี่ครับน่าจะเป็นเจอแต่ดอกแบบตุ้มๆเลยนะครับผม นี่ครับ เขามาหมานนะครับที่เรียกว่าสียางพานแล้วนะครับ กำลังสียางพานไปแล้วครับผม เนี่ยเขามาเห็นขาวจูนพูนเลยครับ พี่ครับผม ขายาวๆเลยนะครับเพชรพวก น่าชิด แต่หาเต็มมาขึ้นเนาะ พอดีเลย
หาเรื่องกันเงี่ยงบ่พอคือเก่าเนาะ
ต้องซักเอาแบบนี้เนาะ
เออสักเอาขึ้นมาใหม่
นี่ครับ ขายาวๆเห็ดปวกขายาวๆนี่ ตัวนี้ก็ได้นะครับได้เห็ดปวกนะครับ นี่ครับ ได้เห็ดปวกหลายแล้วนะครับ ตอนนี้